กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้เรื่องบันดาลโทสะนะคะสัญญาณจากอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เช่นค่ะ
ผมเห็นข่าวอันหนึ่งน่าสนใจมากคือข่าวที่ลูกสาวอายุ12ขวบถูกวัยรุ่น5คน รุมโทรมแล้วคุณพ่อไปเจรจา
ค่ะ
พอเจรจาเสร็จลดราคาบ้าง สมาชิกอบต.มาพูดบ้างจนคุณ พ่อทนไม่ไหว
ค่ะ
ครับ คุณพ่อทนไม่ไหวก็เลย ลงไม้ลงมือกับผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนและกับ พวกอบต.ด้วย คือกรณีอย่างนี้นะผมก็เห็นใจนะครับเห็นใจว่าจริงๆแล้วที่ไปเวลาเจรจาต่อรองนะถ้าเจรจาต่อรองแล้วพูดผิดหูนี่มันบันดาลโทสะขึ้นมาทันทีอันนี้เป็นเงื่อนไขตามกฎหมายว่าเป็นเรื่องของการบันดาลโทสะโดยแท้ นะครับบันดาลโทสะโดยแท้ผลของการบันดาลโทสะก็คือว่า พ่อของน้องผู้หญิงคนเนี้ย ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเท่าไหร่ก็ได้
ค่ะ
แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้เวลาเจรจากันเนี่ยพยายามนะผู้ต้องหาไม่มาเกี่ยวนะครับแล้วคนที่เจรจาเนี่ยต้องใจเย็นต้องพยายามอย่าแสดงว่าตนเป็นผู้มีอำนาจผมเข้าใจภาพเลยพอพูดถึงภาพคดีที่สระบุรีร้อยเวรไม่ได้รับแจ้งกับอีกเรื่องนึงไม่พูดตรงนั้นแต่พูดถึงว่า มันก็น่าเห็นใจ พูดถึงว่าอันเนี้ยก็อยากว่าใครไปเจรจาอะไรกับใคร ช่วยใจเย็นๆกันนิดนึงแล้วถึงจะได้ผลนะ
ค่ะค่ะ
ผมฝากแค่นี้ครับอยากให้มันเกิดเรื่องอย่างนี้เลยคือไม่อยากให้มันเกิดแต่ถ้าเกิดก็เห็นใจครับ
ค่ะ
ถ้าวันนี้คุณสนันมีคำถามไหมครับ
เริ่มทาง SMS นะคะมีคนส่งคำถามมาบอกว่า ถ้าหากว่าเราจดทะเบียนหย่ากับสามีเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้แบ่งสินสมรสกันเลยนะคะปรากฏว่าสามีก็ไปจดทะเบียนสมรสใหม่กับผู้หญิงอื่น อย่างเงี้ยมันจะมีผลอะไรต่อทรัพย์สินที่ยังไม่ได้แบ่งกันเดิมหรือเปล่าอะคะ
มีแน่นอนครับ
อ้าวเหรอคะ
คือ เอาไอ้แบ่งทรัพย์สินนี่ไม่มีปัญหาแบ่งทรัพย์สินนี่ไม่มีปัญหาแต่มันจะมีถ้าเรายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่จดทะเบียนหย่าและไปจดทะเบียนสมรสใหม่
ค่ะ ค่ะ
ทรัพย์สินน่ะที่อยู่ยังไงก็ต้องแบ่งกันตามที่ก่อนจะจดทะเบียนหย่าส่วนไอ้จดทะเบียนใหม่เนี่ยสามีไปจดใหม่เนี่ยสามีก็ผิดนะครับแล้ว
ค่ะ
และภรรยาใหม่ก็อาจจะต้องร่วมเงินชดใช้ค่าเสียหายกับภรรยาเก่าด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านต่อไปอันนี้ก็สอบถามเข้ามาชื่อคุณวัชระบอกว่าน้องสาวอายุยังไม่ถึง18เลยปรากฏว่าคบกับผู้ชายคนหนึ่งอายุ21แล้วก็ไปมีอะไรกันน้องสาวตั้งท้องทางผู้ปกครองฝ่ายชายก็ทราบเรื่องทั้งหมดนะคะแต่ปรากฏว่าปฏิเสธไม่รับผิดชอบนะเขาบอกว่า เขาไม่เชื่อว่าน้องสาวเนี่ยท้องกับลูกชายเขานะตอนนี้ทางบ้านก็เลยอยากจะแจ้งความเอาผิดกับฝ่ายชายทีนี้เด็กอายุไม่ถึง18ปีนะคะถามมาว่าจะต้องดำเนินการยังไงบ้างแจ้งความข้อหาอะไรได้บ้างอะคะอาจารย์
คือ มันไม่ใช่เรื่องของการข่มขืนกระทำชำเราเป็นเรื่องของการสมยอมนะครับเป็นเรื่องพรากผู้เยาว์มันก็ไม่ใช่เพราะน้องเขาอายุ18เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้ทีนี้วิธีแก้อย่าไปแก้โดยการดำเนินคดีอาญานะครับก็ถ้าแน่ใจก็
ค่ะ
พิสูจน์ DNA กันก็ไม่ได้ยากอะไร
ค่ะ
เราพิสูจน์ได้แม้กระทั่งลูกใครมีพิสูจน์ได้อยู่แล้วผมว่าอันนี้ใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึงแต่ว่า คนที่จะรู้นะผู้ชาย
ค่ะ
ความเป็นสุภาพบุรุษอยู่ตรงไหน คุณแต่งงานก่อนก็ได้จดทะเบียนก่อนก็ได้แล้วตามปรากฏทีหลังปรากฏพิสูจน์หลังจากที่เด็กออกมาแล้วพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ลูกคุณคุณก็จดทะเบียนหย่าก็ได้นี่ผมไม่ได้ว่าอะไรจริงๆเพราะว่าเนี่ยสังคมเรามันเป็นอย่างเงี้ย เวลาทำอะไรแล้วก็ไม่ใครรับผิดชอบมันเกิดขึ้นจริงๆไม่ใช่เกิดเล่นๆนะเพื่อนเกิดกันทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งเด็กมันไม่เกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราก็ไม่รู้ผมว่าเดี๋ยวนี้
ค่ะ
แนะนำว่าอย่าไปทำคดีอาญามันไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
พรากผู้เยาว์มันก็ไม่ได้นะครับข่มขืนกระทำชำเรามันก็ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็รอพิสูจน์ แล้วลองถาม
DNA
พ่อแม่ฝ่ายหญิงตัวผู้ชายนะผมตัวผู้ชายรู้ดี
ค่ะ
นะและผู้หญิงก็ไม่โกหกหรอกเขาได้กับใครนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นมากกว่าครับผม
ค่ะ คุณมนชัยเช่าบ้านเขาอยู่มาหลายปีนะคะก็ไม่ได้ทำสัญญาเช่าแต่ว่ามีหลักฐานการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็มีค้างค่าเช่าบ้านเขาอยู่ตอนนี้เนี่ย 15,000 บาท ทางเจ้าของบ้านก็เลย
ครับ
เอาของในบ้านไปนะคะเอาไปขาย นะเนื่องจากว่าคุณมนชัยไม่จ่ายค่าเช่าบ้าน นะเจ้าของบ้านมาแอบเอาของไปขายเลยนะคะก็เลยถามว่าอย่างเงี้ยเราจะฟ้องร้องดำเนินคดีได้หรือเปล่าอะค่ะอาจารย์
แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของบ้านข้อหาลักทรัพย์ครับ
ลักทรัพย์เลยนะ แล้วเขาถามว่าโอกาสที่เขาจะชนะคดีนี้มีมากน้อยแค่ไหนอะคะ
มันก็ต้องโดนนะฮะเจ้าของบ้านก็โดนครับ
เจ้าของบ้าน โดนแน่ๆนะคะ แล้วก็ท่านต่อไปคุณเครือวันค่ะอาจารย์ขับรถไปประสบอุบัติเหตุเธอบอกว่าเธอเป็นฝ่ายถูกมีการไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีตกลงค่าเสียหายแล้วปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ย นะไม่จ่ายตามที่ตกลงกันไว้แล้วตอนนี้หนีไปแล้วติดต่อก็ไม่ได้ก็เลยปรึกษามาว่าจะต้องทำยังไงดีอะค่ะ
ก็เป็นคดีแพ่งนะครับ
ค่ะ นะเป็นคดีแพ่ง
เป็นคดีแพ่งของฟ้องร้องทางแพ่งครับ
ค่ะเธอไม่เคยฟ้องร้องดำเนินคดีกับใครเลยก็เลยปรึกษามาว่าจะต้องทำยังไงอะค่ะอาจารย์
อันดับแรกมีทนายไหมนะครับถ้ามีทนายก็ไปปรึกษาทนายว่าคดีนี้ฟ้องแล้วฟ้องก็เป็นยังไงหรือถ้ายังสงสัยเกรงจะเสียค่าใช้จ่ายมาก
ค่ะ
ก็ลองปรึกษาทนายอาสาตาม สภาทนายก็ได้อะไรก็ได้นะครับแต่จะเข้าเงื่อนไขที่จะ การฟ้องคดีให้หรือไม่นี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะอยู่ในฐานะที่สามารถจัดหาทนายเองได้ครับ
ค่ะ ค่ะ คุณสมควรสงสัยกรณีเด็ก12ขวบที่โดนวัยรุ่นข่มขืนที่จังหวัดสระบุรีนะคะเขาสงสัยในประเด็นที่ว่าพ่อของเด็กเนี่ยบอกว่าตำรวจไม่รับแจ้งเขาก็เลยสงสัยว่าการที่ตำรวจไม่รับแจ้งความแบบนี้เนี่ยตำรวจจะมีความผิดด้วยหรือเปล่าอะค่ะอาจารย์
ครับ ถ้าเอาจริงๆผิดครับแต่ตำรวจสระบุรีเขาแถลงข่าวว่าจริงๆตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจใหม่ก็ไม่รู้เพราะว่า ไม่ได้จับตัวผู้ต้องหามาได้คือยังไม่ได้รับแจ้งไม่ได้ลงประจำวันก็เป็นเรื่องที่ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ตรวจสอบอยู่ครับ
ค่ะ
ถ้าถามว่าผิดไหมผิดครับคือตำรวจเนี่ยเขาแจ้งอะไรต้องรับแจ้งทุกเรื่องครับ
ค่ะ
เป็นแต่ว่าคนแจ้งไม่บอกชื่ออันนั้นเขาจะไม่รับครับ
ค่ะแล้วก็คุณวิไลก็เรื่องเดียวกันเนี่ยค่ะเขาสงสัยว่า กรณีประธานอบต.นะพูดจาข่มขู่แล้วก็ มีการเจรจาจะจ่ายเงินกันจะได้จบคดีอะไรแบบนี้เขาสงสัยว่าสามารถเอาผิดกับประธานอบต.ได้ยังไงบ้าง
ก็คือผมไม่รู้รายละเอียดว่าเขาพูดยังไงนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเขาพูดในลักษณะเนี่ยเขาเป็นอบต.นะเขาอย่างงู้นอย่างนี้นะ อาจจะเป็นความผิดฐานใช้อำนาจหน้าที่ใช้ตำแหน่งในอำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบมาตรา148ได้ไอ้ตัวนี้ยังไม่อยากก้าวล่วงไปถึงเพราะไม่แน่ใจนะครับแต่จริงๆนะอย่างที่ผมเรียนคุณสุนันท์นะครับว่าบางทีเนี่ยพอเป็นมีตำแหน่งใส่สีกากีเข้ามาหน่อยนี่ใหญ่โตโมโหลาน
ค่ะ
ลูกศิษย์ผมก็หลายคนครับตอนเรียนหนังสือกันนะพูดจาเพราะพูดจาดี
ค่ะ
พอไปสมัครรับราชการได้พูดกับชาวบ้านนี่ใหญ่โตไอ้เนี่ยผมว่าข้าราชการนะพึงระมัดระวังและพึงสำนึกด้วยว่าอะไรที่เป็นหน้าที่อะไรที่ไม่เป็นหน้าที่ก็อย่าไปยุ่งครับ
ค่ะค่ะวันนี้เข้ามาทั้งหมด6คำถามค่ะ
โอเคครับ เริ่มจะบางลงหน่อยไหมคุณสุนันท์หรือว่าจะหนาขึ้น
ก็วันนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะอาจารย์วันนี้ติดเฉพาะในเมือง
นั่นสิผมก็ยังแปลกใจว่าวันนี้รถมันบางลงหน่อยบางกว่าเมื่อวานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ณเวลานี้เนี่ยผมเข้าใจว่าถนนวิภาวดีเนี่ยน่าจะเป็นถนนหลักที่ติดทั้งเช้าทั้งเย็น
ค่ะ
นะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังฝากถึงท่านผู้ฟังนะครับไม่ทราบเริ่มเช็ครถได้ยังเริ่มเช็คที่เสาร์อาทิตย์นี้เลยนะครับ
ค่ะ
อย่าไปเช็คอาทิตย์สุดท้ายเช็คให้พร้อมทดลองขับกันสักอาทิตย์หนึ่งแล้วออกต่างจังหวัดจะได้ปลอดภัยฝากไว้แค่นี้ครับพรุ่งนี้คุยกันใหม่ครับคุณสุนันท์ครับ
ยังไม่ทัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด